ณดินแดนอันห่างไกลเกาะอีสเตอร์ อันลึกลับตระหง่านอยู่ด้วยรูปสลักหินขนาดยักษ์ นาม Moai พวกมันยืนหยัดท้าทายกาลเวลา เป็นพยานแห่งความยิ่งใหญ่ปริศนาและมรดกที่ยังคงดำรงอยู่ และในโลกแห่งเสียงเพลง ก็มีศิลปินผู้หนึ่ง ที่การเดินทางของเขาไม่ต่างอะไรกับการสลัก Moai แห่งดนตรี ผู้ซึ่งสร้างสรรค์ตัวตน ผลงานและตำนานที่ยังคงสั่นสะเทือนจิต วิญญาณของผู้คนมาจนถึงทุกวันนี้ ยินดีต้อนรับสู่ ArtistHistTheWorld ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังของศิลปิน ดารา นักแสดง นักร้อง นักดนตรี ผู้ทรงอิทธิพลระดับโลก วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับอัจฉริยะผู้พลิกโฉมวงการดนตรีและวัฒนธรรม ผู้ที่ไม่เคยหยุดนิ่งในการสำรวจขอบเขตของศิลปะเดวิดโบวี ชายผู้ที่ชีวิตและผลงานของเขาเป็นเรียบได้กับรูปสลัก Moai อันยิ่งใหญ่ที่เต็มไปด้วยความลึกลับ ความงดงาม และพลังที่ไม่อาจปฏิเสธได้ เราจะเดินทางอันน่าทึ่งที่จะเปิดเผยทุกแง่มุมของศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ผู้นี้ ที่จะทำให้คุณเข้าใจว่าทำไมเขาถึงถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ดนตรีสมัยใหม่ การเดินทางของโบวี่ไม่ใช่แค่การสร้างเพลง แต่มันคือการสร้างโลกใบใหม่ สร้างตัวตนที่หลากหลาย สร้างแรงบันดาลใจที่ไม่รู้จบ และที่สำคัญที่สุดคือการสร้างก้างตำนานที่จะคงอยู่ตลอดไป เช่นเดียวกับ Moai ที่ยืนหยัดอยู่บนเกาะอีสเตอร์ นี่คือเรื่องราวของเดวิดโบวี ศิลปินผู้สลักตำนานดุจ Moai แห่งดนตรี มาเริ่มการเดินทางกันเลย ก่อนที่เขาจะกลายเป็น Moai แห่งดนตรีเดวิดโบวีหรือชื่อจริงเดวิดโรเบิร์ตโจนส์ก็เป็นเพียงเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เติบโตในย่านบริกสตันลอนดอนในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ชีวิตในวัยเด็กของเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่เต็มไปด้วยความใฝ่ฝันและความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เขามีความหลงใหลในดนตรีศิลปะและการแสกโดงอย่างลึกซึ้งตั้งแต่การเล่นแซกโซโฟน ไปจนถึงการก่อตั้งวงดนตรีหลายวงในช่วงวัยรุ่น แต่การเดินทางในช่วงแรกนั้น เต็มไปด้วยความท้าทายและการลองผิดลองถูก เขาต้องเผชิญกับความไม่เข้าใจจากค่ายเพลง การปฏิเสธ และการค้นหาแนวทางของตัวเองที่ยังไม่ชัดเจนนักในช่วงเวลานั้น โบวีเปรียบเสมือนก้อนหินที่ยังไม่ได้รับการเจียระไน ยังคงรอคอยกับการค้นพบรูปทรงที่แท้จริงของตัวเองจนกระทั่งปี หนึ่ง พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง โลกก็ได้รู้จักกับ ZiggyStardust ตัวตนใหม่ที่พลิกโฉมวงการดนตรีไปตลอดกาล ZiggyStardust ไม่ใช่แค่ตัวละคร แต่คือมนุษย์ต่างดาว Dust เป็นเหมือนการระเบิดพลังงานครั้งใหญ่ที่ทำให้เดวิด โบวีกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์เพียงชั่วข้ามคืน นี่คือช่วงเวลาที่โบวีเริ่มสลักตัวตนทางศิลปะของเขาให้เป็นรูปเป็นร่าง เป็นการเริ่มต้นของการสร้าง Moai ชิ้นแรกที่โดดเด่นและเป็นที่จดจำ การสร้าง ZiggyStardust ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนชุด แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณ การกล้าที่จะแตกต่าง การกล้าที่จะเป็นตัวเองอย่างถึงที่สุด แม้ว่าโลกอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเข้าใจในสิ่งที่เขากำลังนำเสนอ ความสำเร็จของ ZiggyStardust ไม่ได้มาง่ายๆ แต่มาจากความมุ่งมั่น ความกล้าหาญและวิสัยทัศน์ที่ก้าวล้ำเกินยุคสมัยของโบวีเองเขาได้พิสูจน์ให้เห็นว่า ศิลปะไม่มีขีดจำกัด และการเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงคือหนทางสู่การสร้างสิ่งนี้รันที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นี่คือจุดกำเนิดของตำนานที่จะนำพาเราไปสู่การเดินทางที่น่าทึ่งยิ่งขึ้นไปอีกในฉากต่อไป หลังจากการจากลาของ ZiggyStardust โบวีไม่เคยหยุดนิ่ง เขายังคงผลักดันขีดจำกัดของตัวเองอย่างต่อเนื่อง การเดินทางของเขาพาไปสู่สหรัฐอเมริกา ที่ซึ่งเขาได้สร้างสรรค์ตัวตนใหม่ที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง นั่นคือ The Thin White Duke ตัวตนนี้มีความเย็นชา ห่างเหิน และเต็มไปด้วยความซับซ้อนทางอารมณ์ สะท้อนถึงช่วงเวลา ที่โบวีต้องเผชิญกับความกดดันหลังจากชื่อเสียง ปัญหาส่วนตัว และการเสพติดที่รุนแรง ดนตรีในยุคนี้มีความเป็นโซลและฟังก์มากขึ้น แต่ก็ยังคงไว้ซึ่งความลึกลับและอารมณ์ที่มืดมน การสร้าง The Thin White Duke เป็นเหมือนการสลัก Moai อีกชิ้นหนึ่ง ที่มีรูปทรงและอารมณ์ที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง มันเป็น Moai ที่ยืนหยัดอย่างโดดเดี่ยวท่ามกลาง พายุแห่งชีวิตเพื่อหลีกหนีจากความวุ่นวาย และค้นหาแรงบันดาลใจใหม่ๆ โบวีตัดสินใจย้ายไปพำนักที่กรุงเบอร์ลิน ประเทศเยอรมนีในช่วงปลายยุคยอด เจ็ดสิบ การย้ายถิ่นฐานครั้งนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตและผลงานของเขาที่เบอร์ลิน โบวีได้ร่วมงานกับไบรอัน ดนตรีมีความเป็นอิเล็กทรอนิกส์และอาร์ตร็อกสูงขึ้น สะท้อนถึงความโดดเดี่ยว ความหวัง และความสิ้นหวัง ในบรรยากาศของเบอร์ลินที่ถูกแบ่งแยกด้วยกำแพงในช่วงนี้ โบวีเปรียบเสมือน Moai ที่ถูกเคลื่อนย้ายไปยังดินแดนที่ไม่คุ้นเคย เพื่อค้นพบรากฐานใหม่ในการสร้างสรรค์ มันเป็นช่วงเวลาแห่งความเข้มข้นทางศิลปะที่เขาต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายภายในจิตใจและภายนอกอย่างหนักหน่วง แต่ผลลัพธ์ที่ได้คือผลงานที่เดวิด โบวีไม่เคยจำกัดตัวเองอยู่ในกรอบของดนตรีเท่านั้น เขามีความกระหายที่จะสำรวจศิลปะในรูปแบบอื่นๆอย่างไม่สิ้นสุด การเดินทางของเขาพาไปสู่โลกภาพยนตร์และงานทดลองที่ท้าทายยิ่งขึ้น ในช่วงยุค แปดสิบ โบวีได้ฝากผลงานการแสดงที่น่าจดจำไว้หลายเรื่อง โดยเฉพาะบทบาทเชเรธ The Goblin King ในภาพยนตร์แฟนตาซีเรื่อง Labyrinth หนึ่งเก้าแปดสิบ บทบาทนี้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการแสดงออกที่หลากหลายของเขา ทั้งความลึกลับ ความน่าเกรงขาม และเสน่ห์อันน่าหลงใหล การเข้าสู่โลกภาพยนตร์ไม่ใช่เรื่องง่าย โบวีต้องเผชิญกับความท้าทายในการปรับตัวให้เข้ากับสื่อใหม่ การเรียนรู้เทคนิคการแสดง และการทำงานร่วมกับผู้กำกับและนักแสดงคนอื่นๆ แต่ด้วยความมุ่งมั่นและพรสวรรค์เขาก็สามารถพิสูจน์ตัว ซ่อนเร้นและเรื่องราวที่ต้องตีความเหมือนกับปริศนาเบื้องหลังรูปสลักโบราณแล้วนั้น ความกล้าที่จะก้าวออกจาก comfort zone และสำรวจเขาวงกตแห่งความคิดสร้างสรรค์ คือสิ่งที่ทำให้โบวีแตกต่างจากศิลปินคนอื่นๆ ความท้าทายที่เขาเผชิญในแต่ละโปรเจกต์ไม่ว่าจะเป็นการแสดงหรือดนตรีทดลอง ล้วนเป็นสถานการณ์ตึงเครียดที่ผลักดันให้เขาต้องใช้ ความสามารถทั้งหมดที่มี แต่ด้วยความมุ่งมั่นและวิสัยทัศน์ เขาก็สามารถหลบหนีจากความล้มเหลว และค้นพบทางออกที่ปลอดภัยที่นำไปสู่ผลงานอันเป็นเอกลักษณ์ และได้รับการยอมรับในที่สุด นี่คือหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าเดวิด โบวีคือศิลปินผู้ไม่เคยหยุดนิ่งในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ พร้อมที่จะท้าทายทุกขีดจำกัดเพื่อสร้างสรรค์ ยิ่งใหม่ๆให้กับโลกศิลปะ หากพูดถึงช่วงเวลาที่เดวิด โบวีก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของความสำเร็จในเชิงพาณิชย์ คงหนีไม่พ้นยุค Let's Dance ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแป แปดสิบสาม อัลบั้มนี้ได้เปลี่ยนสถานะของเขาจากศิลปินทดลอง ผู้ได้รับการยกย่องมาเป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกที่ทุกคนรู้จักด้วยเพลงฮิตอย่าง Let's Dance China Girl และ Modern Love อัลบั้มนี้ผสมผสานดนตรีป๊อป ฟังก์และนิวเวฟเข้าด้วยกันอย่างลงตัว สร้างสรรค์ซาวด์ที่สดใหม่ และเข้าถึงง่าย ทำให้เพลงของเขาติดชาร์ตทั่วโลก และคอนเสิร์ตของเขาก็ขายบัตรหมดเกลี้ยงในทุกทวีป การเป็นป๊อปสตาร์ระดับโลกไม่ได้มาพร้อมกับความง่ายดาย โบวี่ต้องเผชิญกับความท้าทายในการรักษาสมดุล ระหว่างความต้องการของตลาดกับวิสัยทัศน์ทางศิลปะของตัวเอง เขาต้องต่อสู้กับการถูกคาดหวังให้สร้างเพลงฮิตซ้ำอ่ำและการถูกจำกัดอยู่ในกรอบของป๊อปสตาร์ซึ่งขัดแย้งกับธรรมชาติของเขาที่เป็นศิลปินผู้ไม่เคยหยุดนิ่งในการทดลองโดยกระแสหลักโบวีสามารถใช้ชื่อเสียงที่ได้มา เพื่อเปิดประตูสู่การทดลองใหม่ๆในอนาคต โดยไม่ยอมให้ตัวเองถูกจำกัดอยู่แค่ในฐานะศิลปินป๊อปเพียงอย่างเดียว นี่คือช่วงเวลาที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถของโบวีในการปรับตัวให้เข้ากับกระแสโลก ในขณะเดียวกัน ก็ยังคงรักษาแก่นแท้ของความเป็นศิลปินผู้สร้างสรรค์ และไม่ประนีประนอมไว้ได้ อย่างน่าทึ่งเขาสามารถพิชิตใจผู้ฟังทั่วโลกได้ โดยไม่ทิ้งลายเซ็นทางศิลปะของตัวเอง นี่คือบทพิสูจน์ถึงความอัจฉริยะของเขาอย่างแท้จริง หลังจากช่วงเวลาแห่งความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในยุค Let's Dance เดวิด โบวีก็ยังคงเดินทางต่อไปในเส้นทางศิลปะของเขา แต่ในทิศทางที่ลึกซึ้ง และเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้น อัลบั้มในช่วงปลายยุค เก้าสิบ และต้นยุค สองพัน อย่าง Outside Earthling Heathen Reality แสดงให้เห็นถึงความปรารถนาของโบวีที่จะกลับไปสู่รากฐานของการทดลองทางดนตรี เขาร่วมงานกับศิลปินและโปรดิวเซอร์ที่หลากหลาย เพื่อสร้างสรรค์ซาวด์ที่สดใหม่ และเนื้อหาที่เข้มข้น ในช่วงเวลานี้โบวีมักจะใช้ชีวิตอย่างสันโดษมากขึ้น หลีกเลี่ยงการปรากฏตัวต่อสาธารณะมากนัก เพื่อทุ่มเทเวลาให้กับการสร้างสรรค์อย่างเต็มที่การปอด หลีกตัวของเขาเปรียบเสมือนการดำดิ่งลงสู่ความลึกที่มองไม่เห็นของจิตวิญญาณ เพื่อค้นหาแรงบันดาลใจและแก่นแท้ของศิลปะ ผลงานในยุคนี้เต็มไปด้วยความซับซ้อนทางดนตรี และเนื้อหาที่ชวนให้คิด ไม่ว่าจะเป็นการสำรวจประเด็นทางปรัชญา วิทยาศาสตร์ หรือแม้กระทั่งความตาย มันเป็นเหมือนการอยู่ภายในความท้าทายในช่วงนี้ คือการสร้างสรรค์ผลงานที่ยังคงความสดใหม่ และน่าสนใจในขณะที่ต้องรักษาสมดุลระหว่างความเป็นส่วนตัวกับการเป็นศิลปินสาธารณะ โบวีสามารถทำได้อย่างน่าทึ่ง โดยการปล่อยให้ผลงานของเขาพูดแทนตัวเขาเอง การเดินทางในความสันโดษนี้ เป็นเหมือนการค้นพบที่หลบซ่อน ที่นำไปสู่การสร้างสรรค์ผลงานที่บริสุทธิ์ และเป็นเป็นอมตะ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงวุฒิภาวะทางศิลปะ และชีวิตของเขาได้อย่างชัดเจน นี่คือบทพิสูจน์ว่า แม้ในวัยที่รุ่งโรย โบวีก็ยังคงเป็นศิลปิน ผู้ไม่เคยหยุดนิ่งในการสำรวจและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ให้กับโลกศิลปะอย่างแท้จริง และผลงานของเขาก็ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลกเสมอมา และแล้วการเดินทางอันยาวนานของเดวิดโบวีก็มาถึงบทสรุปที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นคืออัลบั้ม Blackstar ที่ปล่อยออกมาเพียงสองวัน ก่อนที่เขาจะจากโลกนี้ไปอย่างสงบ ในปี สองพันสิบหก Blackstar ไม่ใช่แค่อัลบั้มเพลง แต่มันคือจดหมายลาตาย ที่เต็มไปด้วยความหมายเชิงสัญลักษณ์ ความลึกลับ และความงดงามที่น่าสะเทือนใจ โบวีรู้ดีว่าเวลาของเขามีจำกัด และเขาอาจได้ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อสร้างสรรค์ผลงานชิ้นสุดท้ายนี้ ให้เป็นผลงานชิ้นเอกที่จะคงอยู่ตลอดไป ดนตรีในอัลบั้มนี้มีความซับซ้อน ผสมผสานแจ๊ส อิเล็กทรอนิกส์ และร็อกเข้าด้วยกันอย่างลงตัว เนื้อเพลงเต็มไปด้วยการอ้างอิงถึงความตาย การจากลา และการค้นหาความหมายของการมีชีวิตอยู่ มันเป็นเหมือนการสลัก Moai ชิ้นสุดท้าย ที่เป็นทั้งบทสรุปและการเริ่มต้นใหม่ในเวลาเดียวกัน การสร้าง Blackstar เป็นการแสดงออกถึงความกล้าหาญและความมุ่งมั่นอย่างแท้จริง โบวีต้องต่อสู้กับโรคร้าย ในขณะที่ยังคงสร้างสรรค์ผลงานที่ซับซ้อนและลึกซึ้งเช่นนี้ได้ มันเป็นสถานการณ์ตึงเครียดที่สุดในชีวิตของเขา แต่เขาก็สามารถหลบหนีจากความเจ็บปวดทางกาย เป็นหนึ่งในอัลบั้มที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา และเป็นหนึ่งในผลงานที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ดนตรีสมัยใหม่ มันคือบทพิสูจน์ถึงความอัจฉริยะ ความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่เคยหยุดนิ่ง และจิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้ของเดวิด โบวี อัลบั้มนี้เป็นเหมือน Moai ที่ยืนหยัดอย่างสง่างาม เป็นอนุสรณ์สถานแห่งความสามารถและความเป็นอมตะของเขาที่จะยัง เล่าเปลี่ยนแปลงไม่ด้วยฉัน นี่คือการจากลาที่งดงามที่สุด การจากลาที่ทำให้เราได้เห็นถึงความหมายที่แท้จริงของการเป็นศิลปิน ผู้สร้างสรรค์ แม้ว่าร่างกายของเดวิด โบวีจะจากไปแล้ว แต่จิตวิญญาณและผลงานของเขายังคงอยู่ และส่งอิทธิพลต่อวงการดนตรี แฟชั่นศิลปะ และวัฒนธรรมทั่วโลกอย่างไม่เสื่อมคลาย โบวีไม่ได้เป็นแค่นักดนตรี แต่เขาคือนักบุกเบิก ผู้กล้าหาญที่ท้าทายทุกขนบธรรมเนียม เขาเป็นผู้ที่ทำให้การทดลองเป็นเรื่องปกติ ทำให้ความแตกต่างเป็นเรื่องที่น่าเฉลิมฉลอง และทำให้ศิลปะเป็นพื้นที่แห่งการปลดปล่อยศิลปินรุ่นหลังมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเลดี้กากา มาดอนน่า พรินซ์ หรือแม้กระทั่งศิลปินในยุคปัจจุบัน ต่างก็ได้รับแรงบันดาลใจจากความกล้าหาญในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง การทดลองทางดนตรี และการสร้างสรรค์ตัวตนที่โดดเด่นของโบวี แฟชั่นของโบวีโดยเฉพาะจากยุค ZiggyStardust และอลาดินเซน ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่ใหญ่มงคงถูกนำมาตีความและสร้างสรรค์ใหม่ๆอยู่เสมอ การแต่งกายที่ไร้เพศ การแต่งหน้าที่จัดจ้าน และทรงผมที่แปลกตา ได้เปิดประตูให้ผู้คนกล้าที่จะแสดงออกถึงตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง โดยไม่ต้องกลัวการตัดสิน เป็นเหมือน Moai ที่ยืนหยัดอย่างมั่นคง เป็นสัญลักษณ์แห่งการเปลี่ยนแปลง และแรงบันดาลใจที่แผ่ขยายไปทั่วโลก ผลงานของเขาเป็นเหมือนคลื่นกระเพื่อมที่ส่งผลกระทบต่อผู้คนนับล้าน ทำให้พวกเขาได้ค้นพบความงามในความแตกต่าง และความกล้าที่จะออกนอกกรอบความหลากหลายทางดนตรี และตัวตนของเขา ได้สร้างมุมมองที่แตกต่าง Rashomon Effect ในการรับรู้ของสังคม อาธารณชนบางคนมองเขาเป็นนักดนตรีร็อก บางคนมองเป็นศิลปินทดลอง บางคนมองเป็นแฟชั่น Icon แต่ไม่ว่ามุมมองใด สิ่งหนึ่งที่ทุกคนเห็นตรงกันคือ ความเป็นอัจฉริยะที่ไม่อาจปฏิเสธได้ นี่คือบทพิสูจน์ว่าศิลปะที่แท้จริงนั้นอยู่เหนือกาลเวลา และสามารถส่งอิทธิพลต่อผู้คนได้ แม้ว่าศิลปินจะจากไปแล้วก็ตาม เดวิด โบวีคือผู้สร้างตำนานที่ยังคงมีชีวิตอยู่ในทุกๆการสร้างสรรค์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเขา การเดินทางของเดวิด โบวีไม่ใช่แค่เรื่องราวของความสำเร็จและชื่อเสียงแต่ มันคือการเดินทางของการค้นหา การเปลี่ยนแปลงและการค้นพบสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทางศิลปะที่แท้จริง ตลอดชีวิตของเขา โบวีได้เผชิญหน้ากับความท้าทายมากมาย เขายังคงมุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ และผลักดันขีดจำกัดของตัวเองอยู่เสมอ การที่เขาเลือกที่จะสร้างสรรค์ Blackstar เป็นเหมือนการมาถึงยันสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเขาเอง มันคือการยอมรับความจริงของชีวิต การเผชิญหน้ากับความตายอย่างกล้าหาญ และการทิ้งไว้ซึ่งมรดกอันยิ่งใหญ่ที่จะคงอยู่ตลอดไป Moai แห่งเกาะอีสเต เวอร์ที่ยืนหยัดอย่างสง่างาม ท่ามกลางความเวิ้งว้างของมหาสมุทร ก็เปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของการมาถึงยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งความสงบและความเป็นอมตะ พวกมันยืนยันถึงความยิ่งใหญ่ของมนุษย์ในการสร้างสรรค์ และความสามารถในการทิ้งร่องรอยไว้บนโลกใบนี้ เช่นเดียวกับ Moai ผลการเปลี่ยนแปลงชีวิตและความสามารถของมนุษย์ในการสร้างสรรค์สิ่งที่ไม่ธรรมดา เขาได้สร้าง Sanctuary หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่แค่สำหรับตัวเอง แต่สำหรับผู้คนนับล้านที่ได้สัมผัสกับงานของเขา เป็นสถานที่ที่ผู้คนสามารถค้นพบแรงบันดาลใจ ความหวัง และความเข้าใจในตัวเอง การเดินทางของโบวีสอนให้เราเห็นว่าชีวิตคือการเปลี่ยนแปลง โอและการค้นหาความหมายที่แท้จริง และเมื่อเราได้พบสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นั้น ไม่ว่าจะเป็นในศิลปะชีวิตหรือจิตวิญญาณ เราก็จะพบกับความสงบและความเป็นอมตะที่แท้จริง นี่คือมรดกที่เดวิดโบวีได้ทิ้งไว้ให้เราทุกคน และนี่คือเรื่องราวของเดวิดโบวีศิลปินผู้สลักตำนานดุจ Moai แห่งดนตรี ผู้ซึ่งการเดินทางของเขาได้พิสูจน์ให้เห็นถึงพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง ความกล้าหาญในการสร้างสรรค์ และมรดกที่ยังคงส่งอิทธิพลต่อโลกของเราอย่างไม่สิ้นสุด เขาคือตัวอย่างที่ชัดเจนว่าศิลปะไม่มีขีดจำกัด และแรงบันดาลใจสามารถเกิดขึ้นได้จากทุกมุมของชีวิต เช่นเดียวกับ Moai ที่ยืนหยัดท้าทายกาลเวลา เรื่องราวของโบวีจะยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนอีกหลายรุ่น ให้กล้าที่จะแตกต่าง กล้าที่จะสร้างสรรค์ และกล้าที่จะเป็นตัวเองอย่างแท้จริง การเดินทางของศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ ผู้นี้ได้สิ้นสุดลงแล้ว แต่ตำนานของเขายังคงดำเนินต่อไปในทุกๆบทเพลง ทุกๆแฟชั่น และทุกๆการสร้างสรรค์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากกล่าวเราหวังว่าเรื่องราวของเดวิดโบวีในวันนี้ จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณได้ค้นพบ Moai ในตัวคุณเอง และกล้าที่จะสลักตำนานของตัวเองขึ้นมา หากคุณชื่นชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์ ศิลปะ วีมากที่สุด หรืออยากให้เราเล่าเรื่องราวของศิลปินคนไหนอีก ทุกการสนับสนุนของคุณคือกำลังใจสำคัญของเรา แล้วพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งหน้ากับ ArtistHistTheWorld ช่องที่จะพาคุณไปสัมผัส จิตวิญญาณแห่งศิลปะ และประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยหลับไหล สวัสดีครับ.